บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ตรงนี้ป้าส้มเคยห่อฟักทองไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง แบบว่าหญ้ารกมากเลย ฝนตกดีค่ะ หญ้ารก หญ้ารกท่วมต้นไม้หมดเลย ดูสิ อันไหนที่ต้นสูงหน่อยก็รอดไป อันไหนที่ต้นเตี้ยก็หญ้าท่วม นี่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ป่า สวยดีเนาะ ดูสิเขามาพัน โอ้ ทำไง ตัด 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 ตัดข้างล่างอย่างนี้ค่ะ เมื่อก่อนป้าส้มจะใช้วิธีดึง ตอนนี้รู้แล้วว่าดึงแล้วต้นไม้เสียหาย ตัดที่เถาเขา นี่ค่ะ เถา เถาฟักทองยังมีลูกอยู่เลย ลูกเล็กๆยังมีอยู่ แต่ว่าไม่บานนะคะ ดอกไม่บาน นี่ดอกบานก็มี ดอกบานนี่ดอกตัวผู้ค่ะ ไม่มีดอกตัวเมีย นี่ค่ะ เห็นรอยนี่ที่ป้าส้มห่อไว้ เอาผ้าห่อไว้ มีไหม ไม่มีเลยค่ะ ฝ่อตายหมดแล้ว แต่มีลูกข้างๆค่ะท่านผู้ชม น่าสงสารไหมอะมะละกอของป้าส้มเนี่ย ดูสิ โอ้ ฟักทองบัตเตอร์นัท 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 ป้าส้มพูดผิดใช่ไหมอะ ฟักทองบัตเตอร์นัท ดูลูกเขาสิ ปกติใหญ่กว่านี้ ห้าเท่าสิบเท่า นี่ลูกก็จิ๋วหริวเลย ปีนี้ปลูกอะไรก็แปลกประหลาดไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันไป มีอีกห่อหนึ่งที่ห่อไว้ผ่านเห็นอยู่ในกอหญ้าแวบๆ
เดิน
เก็บมาได้สามลูก หน้าตาประหลาดเนาะ แต่ก็เอาละ เป็นฟักทองของป้าส้มนี่แหละอ่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บแล้ว เถาเขาตายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เถาตายแล้ว เก็บได้แล้ว เอาใส่นี่แหละเนาะ ใส่ในถุงผ้านี่แหละ ถุงผ้าห่อไม่ได้ผล แต่ไอ้ที่ไม่ห่อก็ได้นิดหน่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีดอกรุ่นใหม่ขึ้นมาบ้างเนาะ เนี่ยค่ะ จะรอดไหม รอดก็คงได้ลูกจิ๋วๆเล็กๆเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็โอเคละ ฝีมือเรา มีอีกไหมคะเนี่ย ตามรอย ตามรอยเถาที่เขาตายตามรอยมาเผื่อน้องวางอยู่แถวนี้อีก หญ้ารกอะค่ะ ต้องแหวกดูดีๆ ไม่มีแหละ อืม หมดแล้วเนาะ อันนี้เถาใหม่ อันนี้เถาใหม่ ปล่อยให้น้องโตก่อน เถาเก่าไม่มีแล้วแหละ มีอีกเถาหนึ่งนี่ก็เถาใหม่ นี่ก็เถาหนึ่ง หมดแล้วค่ะ อืม ผจญภัยในป่าหญ้า สุดยอดจริงๆ อ่ะ ขอวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวป้าส้มจะไปดูถั่ว เห็นถั่วแวบๆสำรวจกันให้ทั่วสวนค่ะ นี่นี่นี่ดอกไม้เต็มเลย ดอกสวยนะคะ แต่เถาก็ร้ายกาจพอกัน เพราะอะไร เพราะนี่เลยเนี่ย เขาชอบพันต้นไม้เนี่ย พันต้นฝรั่งผสม ต้องจัดการนะคะ เนี่ยต้นโตอยู่ตรงนี้ ดึงเลย นี่ไง ดึงออกเลยป้าส้มจะพามาดู อะไรอะไร นี่นี่เห็นดอกเหลืองๆอยู่นี่ค่ะ ดอกอะไร ดอกอะไร ดอกตัวผู้ไม่มีตัวเมีย นี่เห็นตัวเมียแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้โดนต่อยไปซะแล้วคงไม่รอดค่ะ เลมอน เอ้ย เมลอน นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ดูตัวเมียนะ ดูเกสรนี่ไงคะ เกสรอวบๆอ้วนๆอย่างเงี้ยดอกตัวเมียค่ะ เดี๋ยวหาดอกตัวผู้มาผสมช่วยน้องก่อน นี่ค่ะ นี่ดอกตัวผู้ นี่ ก็เอาไปผสม โอ้ย มือเดียว นี่ค่ะ ดึง ผสมทำขั้วเขาหาย ทำขั้วเขาหลุด เอาตัวผู้มาผสมอย่างนี้เนาะ โอเค เอาอีกสักดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกตัวผู้เหมือนกัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากลีบออก อ้าว ขั้วหลุดอีกแล้ว มือเดียวอะค่ะ เอากลีบออกแล้วเราก็เอาดอกตัวผู้ไปผสม แบบนี้ โอเค ช่วยได้นิดนึง เดี๋ยวไปสำรวจกัน มีลูกให้ดูไหม มาอยู่บนต้นพริกพอดีเลยค่ะ พริกก็ดกดก แต่พริกก็ไม่รอดแมลงนะคะ นี่นี่นี่เจอตัวแล้ว นี่ แมลง เพลี้ยหรืออะไรคะ อย่างเงี้ย เต็มเลย เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักผสมหมักมะนาวกับน้ำส้มสายชูไว้ เดี๋ยวเอามาลองสิ ให้ผลไหม ดกเลยนะคะ พริก เนี่ยเขียวๆเนี่ยพริกทั้งนั้นเลยข้างล่างนุ่นแดงแล้ว ดกดกดก โดนน้องเมล่อนครอบครองซะแล้ว ก็ปล่อยน้องไปเนาะ เผื่อเราได้กินเมล่อน อันนี้ก็คือการทดลองของปลาส้มนี่ไงคะ เมล่อนนี่นี่นี่ อันนี้เถานี่ดึงทิ้งเลย นี่เมล่อนของปลาส้ม ติดลูกแล้วค่ะ แต่จะได้กินไหม รอลุ้นกัน นี่ค่ะ นี่อีกลูกนึง วนมาข้างนี้ นี่ดอกตัวผู้ ไม่มีลูกข้างล่าง นี่ก็ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เยอะอยู่ เนี่ยค่ะ ร่วงหมดแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ร่วงเหมือนเขาไม่ได้ผสม ต้องรอดู เดี๋ยวถ้าเจอดอกตัวเมียต้องรีบผสม เนี่ยค่ะ นี่ดอกตัวเมีย ก็จะมีลูกที่ก้นแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย เดี๋ยวลูก เดี๋ยวกลีบดอกเขาก็จะร่วงทิ้ง แล้วก็กลายเป็นผล เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าจะติดได้สักกี่ลูกคอยดูกัน แถวยาวมาถึงนี่ นี่ นี่อันนี้ชัดหน่อยค่ะ นี่มีแมลงมาช่วยผสม นี่มีลูกอยู่ข้างล่าง ข้างหลังแบบนี้คือตัวเมีย นี่ค่ะ ตัวนั้นตัวผู้ ตัวนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวส้มต้องเอาอะไรมาห่อแล้ว นี่ ใหญ่แล้วนะ เนี่ย ขนาดเท่ากำปั้นเด็กแล้ว เดี๋ยวป้าส้มต้องห่อ ต้องห่อ ถ้าจำไม่ผิดคือแตงฮามิกัวนะคะ แตงที่เบตที่ป้าส้มซื้อมาลูกใหญ่ๆ ป้าส้มชอบกินมากเลย ลุงขวัญก็ชอบมันหวาน หวานกว่าแคนตาลูปอีก ก็เลยลอง โอเค ไหนๆเราก็ชอบกินก็เอาเม็ดมาเพาะดูค่ะ คุยกับคนขาย คนขายบอกผมก็เคยปลูกครับพี่ ได้ลูกด้วยนะ แต่มีแต่ค่ะ แต่ขนาดลูกเท่ากำปั้นน้องเขาว่างั้นนะ แต่ไอ้ลูกที่เราซื้อมานั่นคือ สามสี่โลค่ะ ก็กำปั้นก็กำปั้นเนาะ ขอให้มันได้ผลผลิตเถอะ